ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ฉันก็จะขอตามจองเวรจองกรรมหล่อน นางแก้ว ฉันจะทำให้หล่อนต้องเจ็บปวดทรมานเฉกเช่นเดียวที่หล่อนแย่งคุณหลวงไปจากฉัน คุณพ่อคะ วันนี้แก้วจะไปหากวินนะคะ พอดีว่ากวินเขาจะพาแก้วไปเยี่ยมคุณย่านวลนะคะ คุณพ่อมีอะไรจะฝากให้คุณย่าไหมคะ
ดีเหมือนกันนะลูก พ่อไม่ได้ไปหาคุณย่านวลนานแล้ว งั้นเดี๋ยวพ่อฝากลูกซื้อผลหมากรากไม้ให้คุณย่านวลหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อโอนเงินให้
หอ นานมากแล้วนะคะกวิน ที่แก้วไม่ได้มาบ้านหลังนี้ แก้วมาครั้งล่าสุดตอนที่จำความได้ ก็คงตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆละค่ะ
วินเองก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน แต่เห็นคุณแม่ท่านบอกว่าคุณย่าบ่นหาแก้ว วินก็เลยพาแก้วมาหาคุณย่าวันนี้แหละ
สงสัยคุณย่าคงมีเรื่องอยากคุยกับแก้วหรือเปล่าคะ งั้นเราขึ้นไปหาคุณย่ากันเถอะนะคะกวิน ย่านวลสวัสดีค่ะ
ย่านวลสวัสดีครับ คุณย่าครับ นี่แก้ว คุณย่าจำได้หรือเปล่าครับ
จำได้สิ แม่แก้ว ลูกของพ่อไก่ ย่านะยังบ่นหาถึงแม่แก้วอยู่เลย แม่แก้วมาวันนี้ก็ดีแล้ว ย่ามีของอยากจะให้หนู แก้วดีใจนะคะ ที่คุณย่าจำแก้วได้ ว่าแต่ของที่คุณย่าจะให้คืออะไรหรอคะ เดี๋ยวหนูแก้วตามย่ามา แล้วย่าจะเอาของให้ ส่วนกวินนั่งรออยู่นี่ล่ะ นี่ยังไงล่ะจ๊ะหนูแก้ว เรือนอธิษฐาน ย่าให้หนู เรือนอธิษฐานเหรอคะคุณย่า มันคืออะไรคะ เดิมทีเรือนอธิษฐานเป็นเรือนของท่านชีปากขาวท่านหนึ่ง แต่ท่านได้ส่งต่อให้กับลูกศิษย์ของท่านที่ชื่อว่าขาม นายขามเป็นบ่าวของคุณหลวงยศ นายขามจึงนำเรือนอธิษฐานไปให้กับคุณหลวง ทำไมนายขามถึงส่งต่อเรือนไม้แกะสลักหลังนี้ล่ะคะ หมายถึงเรือนอธิษฐานนะคะ พ่อนายขามต้องการให้คุณหลวงยศได้พบกับเนื้อคู่ของตน จึงเอาให้กับคุณหลวง เพื่อให้คุณหลวงตั้งจิตอธิษฐานและท่องคาถาเรียกเนื้อคู่ให้มาหาตนยังไงล่ะ ดังนั้นเรือนอธิษฐานหลังนี้จะนำพาให้หนูแก้วของย่าพบกับเนื้อคู่ และก็มีแต่โชค แก้วขอบคุณคุณย่ามากเลยนะคะ ที่ให้เรือนอธิษฐานกับแก้ว แก้วสัญญาเลยค่ะ ว่าแก้วจะดูแลมันอย่างดี นางแก้ว ฉันจะต้องตามหาแกให้พบ เมื่อชาติก่อนแกแย่งคุณหลวงไปจากฉัน ชาตินี้ฉันจะฆ่าแก ไม่ให้แกได้กลับไปหาคุณหลวง แก้วขอโทษนะคะคุณยาย แก้วไม่ได้ตั้งใจ แก้วผิดเองค่ะ ที่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เลยไม่เห็นคุณยาย แล้วก็ชนจนคุณยายล้ม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู ว่าแต่หนูชื่อแก้วเหรอจ๊ะ อ๋อ จริงๆหนูชื่อเรือนแก้วค่ะ แต่ว่าเรียกสั้นๆว่าแก้วก็ได้ค่ะ ในที่สุดฉันก็เจอแกสักทีนางแก้ว แกเตรียมตัวเตรียมใจตายได้ละ ยายต้องขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ที่หนูชนยายแล้วยังมีน้ำใจช่วยยาย ไม่หนียายอีก ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย มันเป็นเรื่องที่แก้วควรทำอยู่แล้ว งั้นยายขอตัวก่อน หวังว่ามีโอกาสจะได้พบกันอีกนะจ๊ะ แก้วเงินนี่ไป และไปตามจับนางเรือนแก้วมาให้ฉัน เอามันไปไว้ที่โกดังร้าง หลังจากนั้นฉันจะจัดการเอง ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ใครจับฉันมามัดไว้ ฉันไปทำอะไรให้ใครตอนไหน พ่อคะ พ่อช่วยแก้วด้วย หุบปากของแกซะนางแก้ว แกร้องให้ตายก็ไม่มีใครช่วยแกได้ แค้นเมื่อ170 ปีก่อน ที่แกแย่งคุณหลวงไปจากฉัน วันนี้มันจะต้องได้ชำระ แกจะต้องตายด้วยฝีมือฉัน <laughs> แก้วไม่เข้าใจที่คุณยายพูดอะค่ะ แก้วไปทำอะไรให้คุณยาย แก้วไม่เคยทำอะไรให้คุณยายนะคะ เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ ถึงเจอ ก็เจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว นอกนั้นแก้วก็ไม่เคยเจอคุณยายเลย ใช่ ในภพนี้เราอาจจะไม่เคยเจอกัน แต่ภพก่อนเราเคยเจอกันนางแก้ว และแกก็แย่งคุณหลวงไปจากฉัน วันนี้ฉันจะฆ่าแกซะ
คุณหลวงขอรับ คุณหลวงลองตั้งจิตอธิษฐานกับเรือนอธิษฐานสักครั้งเถอะนะขอรับ อย่างน้อยคุณหลวงก็จักได้เจอเนื้อคู่นะขอรับ
ก็ได้ ข้าจักตั้งจิตอธิษฐานกับเรือนอธิษฐานสักครั้ง แต่หากมันมิได้ผล เอ็งจักต้องเลิกตอแยกับข้า เข้าใจหรือไม่ ไอ้ขาม
เข้าใจขอรับคุณหลวง
ข้าแต่เรือนอธิษฐาน บัดนี้ข้าจักตั้งจิต ขอให้เรือนนำพาเนื้อคู่ของข้ามาให้ข้าได้เชยชม
วันนี้คือวันตายของแกนางแก้ว แกจะไม่สามารถแย่งคุณหลวงไปจากฉันได้อีก ตายซะ ไม่จริง ไม่จริง นางแก้ว มันหายไปได้ยังไง หรือว่ามันจะข้ามภพไปหาคุณหลวงแล้ว ทำไมฉันถึงทำอะไรไม่สำเร็จเลย ไม่จริง ไม่
คุณหลวงขอรับ ดูนู่นสิขอรับ มีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นแล้วขอรับ